ทำงานเขาว่าเฮาบ่ทำ ร้อย ร้อย ไปครับ เดี๋ยวจะเดินระบบเลยทีนี้ ใช้ได้ห้าสิบ
โอ้อันนั้นฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ครับไออันนี้ซื้อแต่ตัวนี้มามาใส่ใหม่นะหรือเอาเอากี่วัตต์ก็ได้พันวัตต์สองพันวัตต์สามพันวัตต์ก็ได้
ครับ
มาใช้กับเบ็ดลูกนี้ มันก็จะได้เพราะเบ็ดนี้มันแค่เท่าไหร่เอง ห้าสิบโอ้พอแต่มันไม่พอเลย ที่จริงแกเอาเบ็ดร้อยอ่ะสองลูกอ่ะมันก็เป็นสองร้อยเนาะมันเป็นยี่สิบสี่โวลต์อ่ะอันนี้มันเบ็ดห้าสิบพอแต่ผู้พี่ใช้แล้วมันไม่พอแล้ว ก็อย่างว่าแหละ ตามเงินเขาแหละ ช่างมันก็ทำตามสปิก เงินเห็นบ่
<laughs>
เสียน้อยเสียยากนะ
เสียมากเสียง่าย
เออเสียเสียมากเออเสียมากเสียยากเสียน้อยเสียง่าย
อืม
เสียไปเสียมากลายเป็นเสียมากกว่าเก่าอีกถึง
ส้มได้พังแล้ว
ฮะ
<laughs> ได้ส้มได้พังแล้ว
เออทีนี้อันนี้ก็เนี่ยสองตัวนี่ก็ทีละพันสองพันก็เท่าไรเลยนี่ แม่นบ่
ครับ
สั่งตามเน็ตก็ได้สั่งตามเน็ตมาก็ได้
อันนี้ตำเน็ตเดียว
อืมตามเน็ตเลย
น้องสาวสั่ง
นั่นแหละถ้าสั่งเอาสั่งให้มันสั่งเป็นพันวัตต์เลยสองพันวัตต์อันนี้มันห้าสิบวัตต์เอง ร้อยวัตต์ ห้าร้อยวัตต์ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเอานี่ก่อน ผมต้องเดินสายไฟให้แกสักสองหลอด
อยู่ตรง